เป็นความเป็นจริงแล้วอะแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าราคานาฬิกาในไทยอะครับสำหรับผมนะหลายๆรุ่นไม่ได้ทุกตัว ก็ยังถูกกว่าต่างประเทศเยอะ
ถูก ใช่ถูก
ยังถูกกว่าต่างประเทศเยอะ ช่วงที่ มีเพจแรกๆตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
อืม
700,000 กว่า
700,000
700,000 กว่า 700,000 กว่า
ผมยังเห็นราคาอยู่เลยณปัจจุบันพี่ต้น
นะ
อ่ะ ก็เรื่องประวัติคร่าวๆแล้วก็จบไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้อีกแล้ว
อยากรู้
รุ่นที่น่าสนใจและน่าลงทุน
เดี๋ยวพี่ขอเล่าคร่าวๆก่อนว่า AP
อืม
จริงๆมันมีหลักๆอยู่3รุ่นนะครับตัวแรกเลยเป็นเพิ่งออกเปิดตัวมาไม่นานก็คือตัวโค้ด1159 เป็นเรือนกลมๆนะครับ
โอ้โห
Material ดี
อันเนี้ยนะพี่ต้นตัวเนี้ย
ยังไม่นิยม
นักสะสมที่ได้จากช็อปทุกคนต้องมีนะเหรียญเนี่ยเขาน่าจะชอบกันมาก
ใช่ เขาก็รักเลยแหละ <laughs> ส่วนใหญ่ก็รักมากตัวเนี้ย
แล้วตัวนาฬิกาเองก็รักเจ้าของเหมือนกันนะก็รัก
ใช่ตัวนี้ก็รักอยู่ครับ ก็ AP พยายามผลักดันนะตัวเนี้ยโค้ด 1159อ่ะเรามาพูดตัวไฮไลท์ก็คือ
อืม
Royal Oak แล้วก็มีตัว
อืม
Offshore ก็คือหลักๆอ่ะ AP มีอยู่3รุ่น3อันที่นิยมคือมีโค้ดมี Royal Oak แล้วก็มี Offshore
Royal Offshore
ก็ตัว Royal Oak จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ตัว
โชว์หน่อย
Royal Oak อันนี้คือตัว Royal Oak ที่เจนต้าออกแบบมาประมาณ50 ปี <laughs> ก็คือเป็นแปดเหลี่ยมแล้วก็ข้างในเป็นกระจกกลมๆนะครับแล้วก็ตัว Offshore จะเป็นแบบนี้ นี่
อ่ะช่วยถืออันนี้
ช่วยถืออันนี้ตัวนี้เป็นตัว
อ่ะ
Offshore ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เน้นสีสันแล้วก็เน้นสายที่เป็นสายยาง หรือสายหนัง
อืม
ถ้าเป็น Offshore
ไหนทำให้ดูสปอร์ต
Offshore เนี่ยขนาดจะตั้งแต่42มิลขึ้นไปใหญ่หน่อยส่วน Royal Oak เนี่ยก็จะไซส์อยู่ประมาณ36มิลจนถึง41 41คือไซส์ที่แบบโคตรมหานิยม
อืมใช่ 41
ของโลกนะครับก็อันนี้จะเป็นตัว Offshore เนี่ยที่พี่เล่าให้นิวฟังอ่ะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังอ่ะพี่ข้ามตัว Royal Oak มาก่อนก็ได้มาตัว Offshore ที่บอกว่าเซรามิกของ
อ่ะวางก่อนวางก่อน
AP เดี๋ยวจะให้กล้องซูมให้ดูว่ามันมีลายขัดอยู่ตามเซรามิกซึ่งมันทำยากตัว Offshore แล้วเป็น Full Ceramic แล้วก็มีการขัดลายจะเห็นลายขัดนะครับ ที่ตัวขอบนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยตัวเรือนก็ตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับ จะมีน้ำหนักเบา แล้วก็ AP เป็นแบรนด์ที่ ขึ้นลายได้สวย ซึ่งโดยแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ขึ้นลาย ที่ตัวเซรามิกราคาในตลาด secondary ตลาดที่2 resale เนี่ยตัว AP ที่เป็นเซรามิกเนี่ยราคาจะดีกว่าตัวที่เป็นไทเทเนียมหรือเป็น
อืม
steel
ใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเลย
อันนี้ เป็นอย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยก็
แต่ใหญ่นะ
มาพูดถึงการลงทุน
อ่ะมา
มาพูดถึง
ทุกคนอยากรู้เรื่องเนี้ยคือมันจำเป็นไงถ้าไม่มีเรื่องการลงทุนนาฬิกา
ก็เหมือน
ตลาดมันมาไม่ถึงหรอกขนาดเนี้ย
มันเหมือนที่เรา เล่าไปจาก EP ที่แล้วกับโรเล็กใช่ปะสมัยนี้ต้องยอมรับว่ามากกว่าครึ่งนะครับของผู้เล่นนาฬิกาในตลาดเนี่ยเป็นนักลงทุน
ใช่ใช่ อืม
และเขาก็คงนักลงทุนก็อยากลงทุนให้มีกำไรแต่เราก็ยังเหมือนเดิมนะนิวเราเน้นว่าเมื่อคุณจะซื้อนาฬิกาอยากให้ซื้อที่ชอบ
ใช่ ใช่
อันนี้
เพราะมันได้ใส่ด้วย
ทำก่อนมันได้ใส่กำไรใส่ด้วยแต่ว่ามันเรื่องการลงทุนกับ AP เนี่ยจริงเป็นสำหรับคนที่เล่นนาฬิกามานานแล้วแบบนิวจะบอกว่า AP มันเพิ่งมาถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่
คือไม่ใช่ว่าเพิ่งมาดังนะคือมันดังอยู่แล้วที่เมืองนอกแต่กระแสในไทยน้อยกว่าแบรนด์อื่น แต่ช่วงสัก4 ปีได้ไหมประมาณ3-4 ปี
3-4 ปีนี่แหละ
ใช่คือมันก้าวกระโดดเลยนะ
มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
เนี่ยว่ามา
คือเมื่อก่อนเนี้ยในโลกนาฬิกานะมันเป็นเรื่องแบบสำหรับพี่เป็นเรื่องตลกแล้วกันเมืองพ่อค้านาฬิกาที่เป็นคนชาวต่างชาติ
อืมอืมอืม
เขาจะบินเข้ามาในไทย แล้วก็เอานาฬิกามาขาย
อืม
เขาก็จะเอาโรเล็กกับปาเต็กมาขายให้คนไทย
อืม
แล้วก็ซื้อ AP
เอา AP กลับไป
กลับไปเพราะ AP บ้านเราอะถูกกว่าเมืองนอกถูกกว่าเยอะถูกกว่าเยอะมากถูกกว่าเยอะมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาโดยตลอดในช่วงโควิดนี่แหละที่พี่รู้สึกว่า
อืม ถูกมาก อืม
AP เกิดแต่เกิดจากปัจจัยอะไรบ้างในมุมมองพี่นะผิดถูกไม่รู้นะหนึ่งก็คือ
อืม
AP เนี่ยมีนโยบายยกเลิก AD ทั่วโลกเริ่มใช้นโยบายนี้ก็คือเปิดบูติกเองเมื่อก่อนนี้ AP มีตัวแทนจำหน่าย
อย่างนี้หมายความว่าไงน้อยลงของน้อยลง
ของน้อยลงด้วย
น้อยลง
ก็คือมีตัวแทนจำหน่ายอาจจะเป็นคอติน่าอาจจะเป็น GMT อะไรก็ไม่รู้แหละ
อืมอืม อ๋อเขาไม่ให้
เขาไม่ได้จำหน่ายเองแล้วปัจจุบันนี้เขาจำหน่ายเกือบทั้งหมดเลยเกือบละเกือบ 100% ละไม่ได้แจกจ่ายแล้วก็
อืม อืม เขาไม่ได้แจกจ่ายไปตามช็อปพวกนี้แล้วตัวเองขายเอง
ตัวเองขายเองพอตัวเองขายเองเกิดอะไรขึ้นได้ของยากของมีน้อย มีจำหน่ายเป็นบางประเทศอย่างไทยเนี่ยมีบูติกของ
อืม
AP เอง แต่อย่างประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศไม่มีอย่างไทยเนี่ยมีแล้วก็จำหน่ายเองแล้วก็ไม่มีส่วนลดเมื่อก่อนอยู่กับ
ไม่มีส่วนลด ใช่ใช่ใช่ก็จะมี
อื่นก็มีส่วนลด <laughs> คนที่เล่น AP มา5 ปี 10 ปีที่แล้วจะรู้เลยว่าไปซื้อนาฬิกาได้ส่วนลด
ต่ำป้ายต่ำป้าย
ต่ำป้าย แล้วก็พอวันนี้บูติกขายเอง
<laughs> อืม
ไม่ต่ำป้ายละ 2
ไม่ไม่ต่ำป้ายไม่ว่าไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ด้วย2ก็คือโควิดบินข้ามประเทศไม่ได้
อืม ใช่อันเนี้ยทำให้ของจำกัดมาก
จำกัดอยู่ในประเทศ demand ก็เพิ่มราคา
แล้วราคามันพีคมากเลยเนาะ
ก็ peak ขึ้นมา
ตอนที่บินไม่ได้
ใช่
ตอนโควิดนิวคาดไว้ว่าคนมันต้อง save เงินไม่ใช้เงิน
โอ้จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นเลย
พอสถานการณ์มันดำเนินไปจริงโอ้โห
อุ้ยนาฬิกา
มันไม่ใช่โอ้โห
นาฬิกานี่ peak มากช่วงโควิด
มันพุ่งแบบอลังการมาก
ซื้อวนเวียนในประเทศนี่แหละซื้อสลับไปสลับมา
แล้วก็ได้แต่นั่งยิ้มหน้าเจือนไม่ได้ซื้อสักเรือน
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่า AP อ่ะมันถูกกว่าเมืองนอกอยู่แล้วนะ
อืมอืมอืม
ในช่วงนั้นน่ะ วันที่1พฤษภาปี2020ช่วงที่มีโควิดพี่ก็ตั้งเพจชื่อ AP Mania
อืม
แล้วก็มันว่างไงมันว่างเพราะมันโควิดมันว่างก็ตั้งเพจขึ้นมา
ว่างจัดว่างจัด ทุกคนว่างหมดเหรอพี่
แล้วพี่ชอบอยู่แล้ว AP
อ๋อเหตุผลที่เพจพี่ดังเพราะว่าทุกคนว่างหมด
ทุกคนว่าง ก็ทุกคนก็เอานาฬิกามาถ่ายรูปอวดกันอยู่ใน AP Mania
อ่า ถ่ายเล่นแบบสมัยก่อน
ก็เป็นเกิดเป็น community ที่คนเข้ามารวมกัน แล้วก็คุยกันเรื่องนาฬิกา
อืม
แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งดังมากในวงการนาฬิกาพี่โก้เขาก็เล่น
พี่โก้
AP มานานละ
แพชลิเพจ
เขาก็เลยชวนคนในเพจ AP Mania จัด meeting ชื่อว่า Offshore Return
อืม
เป็นครั้งแรกนะครับ ก็รวมกันไปแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บูติกที่ผมเล่าอะบูติกที่ไทยเพิ่งเปิดเป็นบูติกของ
อืมอืมอืม
AP เป็น AP House ที่เกสร
อืม
พี่โก้ก็ชวนคนไปเยี่ยมชมที่ AP House แล้วก็เกิดOffshore EP
อืม
1 เป็นปาร์ตี้เล็กๆ ของคนชอบนาฬิกา Offshore แล้วก็ไปเลือก AP กัน นั่นแหละเกิดกระแสตั้งแต่วันนั้นเลย
อืมเพราะงานนั้นเลย
เพราะงานนั้นเลยก็เกิดรวมกลุ่มกันเกิดขึ้น แล้วก็เกิดงานใหญ่ชื่อว่า AP Reunion
อืม
รวมคนได้ 200 กว่าคนสำหรับคนชอบนาฬิกา
อืม
AP ก็เป็นช่วงที่ทำให้ AP ในช่วงนั้นน่ะหลาย ๆ อย่างที่บอกครับบูติกเปิดเองโควิดบินไม่ได้นาฬิกาวนเวียน
อืมอืม
ผมว่างทำเพจพี่โก้ว่างจัดปาร์ตี้ขึ้นมารวมกลุ่ม AP เกิดกระแส แล้วก็เกิดการรับรู้ว่าเฮ้ย AP ในไทยมันถูก เท่านั้นแหละราคาแม่งวิ่งแบบตั้งแต่ปี 2020 อ่ะ
โอ้โหนี่เป็นท่านนี้เป็นส่วนหนึ่งในการ
เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
โอ้ โห รีบเคลมเลยบอกเป็นส่วนหนึ่งรีบรับเลยเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งไงเพราะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าผมเป็นคนทำให้นาฬิกาไม่ใช่
โอเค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 
ผมไม่ได้เป็นคนทำให้นาฬิกา AP มันมีราคาแพงขึ้นไม่เกี่ยวคือตลาดมันใหญ่มันโตอยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับนี่แหละที่เล่ามา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวใช่ใช่
4-5 ปัจจัยก็ทำให้ราคามันค่อนข้างดีขึ้นดียังไงดียังไง
อืม
ยกตัวอย่างอย่างตัวนี้ดีกว่า
26331เหรอ
26331 ช่วงที่ มีเพจแรกๆตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
อืม
700,000 กว่า
700,000
700,000 กว่า 700,000 กว่า
ผมยังเห็นราคาอยู่เลยณปัจจุบันต้น
ณปัจจุบันเนี่ยมันเอางี้ปัจจุบันเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันเคยขึ้นไปสูงสุดตัวนี้ที่ประมาณ2ล้านปลายๆ 2ล้านปลายๆจาก
2 ล้านปลายๆจาก700,000นะ
700,000 ขึ้นไป
อืม
พูดถึง new นะ เพราะมัน discon ไปแล้ว อย่างที่เราบอกครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะมี EP ที่เราพูดกันเรื่องนาฬิกา discon ตอนนั้นค่อยมาว่ากัน แต่ว่า
อืม
มันเคยถูกลากขึ้นไปตัวที่เป็นแบบ new ไม่ตัดสายปีสุดท้ายของ 26331
อืมตอนช่วงพีกอะเล่นกันตามนี้เลยสายตัดไม่ตัดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเป็นราคาหมดเลย
ขึ้นไป 2 ล้านปลายๆ ใช่ ตัวนี้ 1500 Royal Oak
อืม 15500
ตัวนี้สีเทา
อืม
ตอนก่อนจะมี AP Mania
อือหือ
หรือช่วงเปิด AP Mania แรกๆ ตัวนี้ซื้อขายกันไม่เกิน 700,000 บาท
ไม่เกิน700,000
600,000 ปลายๆ ปัจจุบันราคาขึ้นไปสูงสุดที่น่าจะจำไม่ผิดประมาณ 2 ล้านกลาง
ได้ขายลูกค้าไปไหม2 ล้านกลางมีบ้างไหม
มีบ้าง
<laughs> แล้วลูกค้าว่าไงตอนนี้
โทรมาก็เราก็พูดจาอย่างสุภาพ
<laughs>
แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับตลาดนาฬิกามันเป็น
ตามกลไกตามกลไก
cycle
อืม
ก็คือมันมีขึ้นมีลงมันในปี
ถูกครับเรื่องนี้จริง
2019 มันก็ลงมาแล้ว แล้วมันก็ขึ้นไปแล้ว
สถานการณ์วันเนี้ยใกล้เคียงต้องบอกว่าใกล้เคียงเพราะเรายังไม่รู้มันยังไม่เฉลยใกล้เคียงกับปี
ใกล้เคียง เรายังไม่รู้เราไม่รู้
2019 มากมาก
แต่สิ่งที่ผมอยู่ในโลกนาฬิกามานะครับ ตั้งแต่ไม่นานแต่ก็สักพักใหญ่ๆเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่มันลงมามันจะกลับขึ้นไปสูงกว่าเดิม
อืม
แต่เมื่อไหร่เราไม่รู้
ใช่ใช่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เราไม่รู้ จริงๆอ่ะต้องบอกว่านาฬิกาขึ้นเป็น100%นะนิว
มันขึ้นจริง ใช่ใช่เกินจริงๆแล้วอะมันขึ้นอยู่ตลอดถ้านับเวลาหลายปีแต่บางคนสะสมนาฬิกาโดยเก็งกำไรแล้วมันเกิดความเร่งรีบมันร้อนใจอ่ะ
เป็น 100% ก็อย่างที่ผมบอกไงเมื่อคุณซื้อตัวที่มันไม่ชอบอ่ะคุณจะไม่สบายใจ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วพอมันลงมาคุณก็ร้อนรนที่จะขายแต่ถ้าเป็นความเป็นจริงแล้วอ่ะแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าราคาในการในไทยอะครับสำหรับผมนะหลายๆรุ่นไม่ได้ทุกตัวก็ยังถูกกว่าต่างประเทศเยอะ
อืมถูกต้อง ถูก ใช่ถูก
ยังถูกกว่าต่างประเทศเยอะยังถูกกว่าต่างประเทศไม่กล้าบอกเลยรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวหาว่าชี้นำ
ใช่ใช่ EP ที่แล้วพูดไปเต็มๆเลย
เออเป๊ปซี่
ใช่แต่ว่าไม่ได้จะปั่นราคาเพียงแต่ว่าเราเห็นไม่ว่าใครไป search ก็จะเห็นว่ามันมีรุ่นที่ต่ำกว่าราคาเมืองนอกอยู่และมันเป็นเกณฑ์สำหรับในการซื้อสำหรับบางคนได้
ใช่ ใช่เลย นั้นเนี่ย AP ก็เป็นนาฬิกาที่ซื้อลงทุนได้
อืม
อย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนี้ดีกว่าสำหรับผมนะอันนี้เป็นมุมมองผมเวลาเรา ผมเอานาฬิกาเปรียบเทียบกับหุ้นนะครับโรเล็กเนี่ยเหมือนหุ้น
อืม
sideway เมื่อก่อนดีกว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะละแต่เมื่อก่อนหุ้น sideway คือความปลอดภัยสูงมาก
เป็น sideway up นะ
อยู่ในกรอบ
sideway up
sideway up แต่อยู่ในกรอบนะอยู่ในกรอบ AP เนี่ยเหมือนหุ้น
อืมอืมอืม
VI ก็คือราคาปรับขึ้นทุกปีราคาค่อนข้างแข็ง
อืม อันนี้คือสมัยก่อนนะไม่รวม3 ปีนี้นะ3ปีล่าสุดนี่ไม่รวม
สมัยก่อนนะ 3 ปีล่าสุด
สมัยก่อนสมัยก่อนโอเคเข้าใจ
3 ปีล่าสุดทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดปาเต็กเนี่ยเหมือนหุ้นซิ่ง
จริงจัด
จะมีแบบ แบบโอ้โหพูดไม่ถูกเลยอะทิฟฟานี่ก็ขายราคาล่าสุด5711ตัวสุดท้ายที่เป็นทิฟฟานี่ Limited มันซัดไป100 กว่าล้านนะครับ
ร้อยกว่า
แต่นาฬิกาเป็นแบบนี้
ใช่มันเป็นแบบนี้
สามเรือนหลักที่เราเล่นกันในไทยเป็นประมาณนะครับ
คือจริงๆผมว่า3แบรนด์หลักเนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัย
ค่อนข้างปลอดภัยแล้วใช่ครับ
ใช่คือเวลาซื้อแบบบางคนซื้อมาปุ๊บถามทันทีเลยจะดอยไหม
อ่ะถูก
อย่างเงี้ยเวลาคนมาถามควรซื้อรุ่นไหนดีรุ่นไหนน่าจะขึ้นคือมันพูดยากเพราะว่ามุมมองแรกในการซื้อเราอะมันต่างกันนิดนึงเราจะซื้อ
ต่างกันถูกถูกถูก
อย่างผมเนี่ยซื้อที่ดูแล้วน่าจะปลอดภัยและชอบต้องชอบด้วย
อ่า
ไม่งั้นถ้าเอามาไม่ได้ใส่ผมเคยมีซื้อนาฬิกาที่แบบไม่ได้ใส่แล้วมันจะตั้งอยู่อย่างนั้น
จริงๆพี่คุยกับนิวมาบ่อยพี่สังเกตหลายทีแล้วนิวมีราคาในใจ
มีนะครับ
ว่าตัวเนี้ยฉันอยากซื้อเท่านี้
ว่าผมปลอดภัยใช่ใช่อยากซื้อเท่านี้
ฉันอยากซื้อเท่านี้แล้วนิวก็ซื้อ
มันเป็นความปลอดภัยที่เราอยากซื้อถ้าเขาไม่ขายไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอ
อ่า เรารอได้
เรารอได้ใช่
แต่พอถึงเวลาราคามันได้นิวก็ซื้อพี่สังเกตหลายทีแล้ว
ใช่ใช่ราคาได้ก็ซื้อ
สำหรับพี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พี่ก็เลือกตัวที่ชอบนะ
อืม
ตัวที่ชอบเนี่ยบางทียอมซื้อแพง
อืม
บอกเลยเพราะว่ามันอาจจะหาไม่ได้แล้ว
อืม
พี่ก็มี
โอเค
ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้เนาะ
หอมปากหอมคอประมาณนี้
ประมาณนี้ก็นิวมีอะไรเสริมไหมสำหรับ AP
ไม่ละครับรู้สึกว่าครบถ้วนค่อนข้างกระจ่างไอ้รุ่นย่อยอ่ะก็ไว้หารายละเอียดกันอันนี้เราพูดหัวข้อหลักๆไป
จริงๆมันก็เหมือนกับนาฬิกาทุกแบรนด์ที่อย่าง Rolex ก็มีรุ่นที่น่าสนใจอย่าง Paul Newman ที่มาเล่าได้เป็นแบบนานๆเลย
อืมอืม
AP ก็มีแต่เอาไว้ EP ต่อๆไปไม่งั้นเดี๋ยวมันสับสน
ใช่ไอ EP เจาะลึกเนี่ยวันหลังเราชวนแขกรับเชิญที่แบบ
ถูกที่แม่งเทพๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ซูเปอร์เทพ
เทพ เทพเทพเทพมานั่งคุย
ใช่
มันมีอีกหลายคนเลยที่พี่รู้จักแล้วเขามีนาฬิกาแบบเอาเป็นว่าชาตินี้อาจจะไม่เคยได้ภาพเลยมาก่อนไม่ใช่เรื่องแพงนะนิว
เคยเคยเห็นแต่ในรูปก็มีนะบางคนมีไอ้นาฬิกาแบบเนี้ย
มัน ไม่ใช่เรื่องแพงนะแต่มันเป็นเรื่องแบบหาไม่ได้
ใช่
หาไม่ได้
ใช่ครับคนเก็บนาฬิกาอย่างนี้มีเยอะ
หาไม่ได้ เดี๋ยววันหลังเราชวนเขามานั่งคุยกัน
โอเคดีเลยดีเลย
วันนี้ก็ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าใครมีสนใจเรื่องไหน topic อะไรหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมครับก็คอมเมนต์มาบอกได้หรือว่าถ้าสะดวกอยากพูดคุยก็แวะไปหาผมได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 5 ร้าน Watch Mania นะครับส่วนข้อมูลวันนี้ที่คุยกันนะนิวถ้าเกิดมีผิดพลาดอะไร
ใช่ก็ต้องขออภัยด้วย
เรื่องปีเรื่องรุ่นก็ขออภัยด้วย
เพราะว่ามันเกิด การเล่าเนี่ยมันเกิดมาจากประสบการณ์ที่เรา
ใช่
นั่งคุยกันเล่าจากประสบการณ์มีเก็บไทม์ไลน์ไว้นิดหน่อยมันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับเหมือนเดิม
ครับได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ